เที่ยวสายไม้ซะแล้ว
ส่วนของมันก็คุ้น
เมื่อกี้พาไปชมวัวฝูงสุดท้ายของหมู่บ้านผม เกี่ยวกับบอนไซไหมไม่เกี่ยวหรอกแต่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คือ วัวกับบอนไซไม่ได้เกี่ยวกันแต่อยากนำเสนออย่างที่บอกอันนี้มารีวิว <laughs> ทำไมอวดแต่เพมหน้าไม่อวดอย่างอื่นช่วงนี้มันมีแต่เพมหน้าพี่น้องเรื่องของเรื่อง เสียงแม่ค้าก็ขายของอยู่ นี่เพมหน้าต้นนี้
เพราะว่าเปลือเล่น
ชอบ
ทุกวัน
งัวสุดท้ายฝูงสุดท้ายของหมู่บ้านโคบกัก <laughs> นี่เจ้าของ เกี่ยวอะไรกับบอนไซไหมไม่เกี่ยวหรอก <laughs> นำเสนอวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ อดีตผมก็เคยอย่างงี้นะพี่น้องเป็นพ่อค้าวัวแล้วก็เลี้ยงวัวอย่างงี้แหละแต่ผมเลี้ยงวัวสวยงามนะ เลี้ยง วัวใหญ่ ตัวนี้เมื่อกี้นี่ตื่นเสียงรถ ไม่ชอบเสียงมอเตอร์ไซค์ดังๆเหมือนช้างเขาใหญ่เลยได้ถ้าได้ยินเสียงรถ แว่นแว่นแว่นไปเนี่ยวิ่งมาเลย ฝูงสุดท้ายของหมู่บ้าน ถ้าหมดฝูงนี้ก็คือ หมู่บ้านผมนี่ไม่มีวัวแล้ว คิดถึงนะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงอยู่
ไปเร็วเนี่ยเอาคนนี้
ผสมเชื้อหลอดนึงก็หลายบาทหลายตังค์
ไว้เห็น
อ้วนอ้วนมากเลย
แต่ว่ามันต้องขายแง่มัน
มีแต่อ้วนอ้วนเลยพี่น้อง
ขายแง่แล้วก็ลุกไปเข็น
อดีตคนเลี้ยงวัว
โอ้มันคุณมั้ย
ก่อนจะมาเป็นคนเล่นบอนไซก็มาเป็น อดีตคนเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยพี่น้อง
นี่อดีตเก่า
เมื่อก่อนบ้านผมนี่ถ้ารวมผมด้วยนะประมาณสัก10 ปีที่แล้วนี่ ประมาณสัก10เจ้าได้เนาะ เลี้ยงวัว
ไหน
หลายเดี๋ยวนี้เหลือเป็นฝูงสุดท้ายของหมู่บ้านละ
นี่คนนี้ไม่มีใคร
10 ปี
คนที่ทนที่
คือพื้นที่มันแคบแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะ
มันแคบด้วยแล้วมันต้องมีที่เลี้ยงด้วยของเจ้าของ
ใช่ สมัยก่อนที่มันจะกว้างกว่านี้ หมายถึงพื้นที่โดยรอบนะครับเพราะว่าเขาไม่ทำไร่ทำนากันตลอดปีอย่างสมัยนี้เนาะสมัยนี้นะก็ทำให้พวก มันทำอ้อยเสียบมัน
ทุกอย่างทุกชนิด
ทุกชนิด สมัยนี้นี่ เขาทำไร่ทำนาทุกชนิดเป็นโรงงานเนี่ย นี่อยู่หน้าหมู่บ้านนะ ที่จริงถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
นี่อยู่ได้
ปล่อยไปได้ทั่วเลย เพราะว่า พอมดนาทำนาเข้าทำอะไรแล้วนี่ เขาก็จะ ปล่อยทิ้งไปเป็นที่เลี้ยงวัวแต่สมัยนี้พอมดหน้านาเข้าเสร็จปั๊บ
เลี้ยงนี่มัน
เขาก็จะเกี่ยวเข่ากันเลยนี่ไอตัวเล็กมาหยอกชอบหยอกเดี๋ยวมาดูไอตัวเล็ก
เอาโอ้โห
ไอตัวเล็กกระโดดหยอก เผลอไม่ได้ ชอบมาหยอก
ศูนย์เลย
เพื่อนสนิท
ศูนย์
ชอบชน
นี่ตัวนึงแม่มันหัวสาวนั่นน่ะ
ชอบชนไอตัวซน
อยู่เขียว
ฮะ
ล้มเป้งมันอ่ะ ยังไม่ออกเลยเนี่ย
อยากรู้อยากเห็นว่าอะไรจะเคี่ยวสายไหม เคี่ยวสายไหมซะแล้ว
ส่วนของมันก็คุ้นที่เหลืองัดแต่ที่เบิ้ง
เนี่ย เมื่อก่อนนี่เลี้ยงมาเป็นลูกเลยพี่น้องเชื่อไหมว่าผมเลี้ยงวัวนี่จับอาบน้ำถูเอาแปรงคัด คือผมเลี้ยงเป็นวัวสวยงามเนาะวัวหูเขาเรียกวัวหูอินดูบราซิลตัวหนึ่งก็ คิริวกิเลก็ 50,000 100,000
มันไม่ใช่งอหูงามแล้วแล้วคนงอหูบิด
เลี้ยงวัวงาม ไปหาซื้อวัวแต่ละครั้งนะผมไปเนาะยางตลาดกาฬสินธุ์
เดี๋ยวนี้งอมันเป็นงอเมียมด งอมันมามันมด
ไปยางตลาดไปกาฬสินธุ์ไปอุบลหนองบัวลำพูอะไร
แล้วก่อนมัน
ตลาดไหนมีก็ไปหนองบัวน้อยเอารถ6 ล้อ10 ล้อไปกัน
คนเล่นมัน หัวหูกัน
สมัยนั้นสนุกสนานดีนะสมัยเป็นนายห้อยทมิน
หูบิด แล้วก่อนหูบิดเกี่ยวไงไม่หรอเดี๋ยวนี้ไม่มีหู
เล่นหัวลงหัวหูเดี๋ยวนี้จะเป
นี่มันหูใหญ่มั้ยหรอ็
นไทยบามัน
มามัน
ไทยแท้หมดละเดี๋ยวนี้
ไทยใหญ่เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
บรรยากาศบ้านๆครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นไทยผสมบามันหมด แต่ก็ดีนะไทยบามันอ่ะมันเน้นเนื้อตัวมันใหญ่
ชอบแย่ง มันชอบแย่งกัน
ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นวัวไทยธรรมดาก็เขาเรียกว่า
แม่มาหาแล้วแม่มันจะกินนมแล้วไป
วัวกระจ้อน ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหมนะคำว่าวัวกระจ้อน
ไหม กินนมไป
คือวัวที่ตัวเล็กอ่ะ
ไม่ได้
ตัวเล็กๆแถวบ้านผมมันมดพันแล้วนะ คือจะเห็นก็จะมีแถบบุรีรัมย์แถวศรีสะเกษสุรินทร์
นู่นแหละแถวนู่นมาก
วัวกระจ้อนอ่ะคือตัวมันจะคือใหญ่สุดมันก็จะประมาณ นี่ยังไอตัวไกลๆนู่นนะครับนู่นใหญ่ เราจะบ้านเลี้ยงบ้านละ2 ตัว 3 ตัว
ถึงสู่กับจ้าใครมันจะสู่ใครมี
ชอบแย่ง
เรื่องเอง
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันครับพี่น้องไปดู สวนบอนไซอะไรกันนี่มา ถ่าย ขับรถผ่านมาเลยพามาชมวิถีชาวบ้าน มาดูวัว คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะอีสานบ้านเอง
หลานกำพร้าแดงน้อย
ไงครับพี่น้อง เมื่อกี้พาไปชมวัวฝูงสุดท้าย เมื่อกี้พาไปชมวัวฝูงสุดท้ายของหมู่บ้านผม เกี่ยวกับบอนไซไหมไม่เกี่ยวหรอกแต่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เพราะว่าก็ ก่อนจะมาเล่นบอนไซก็ทำมาหลายอาชีพเนาะเลี้ยงวัว มาก่อนจะเลี้ยงวัวเป็นของตัวเองก็รับจ้างเลี้ยงของเขาก่อนสมัยเป็นเด็กนะ พอมีทุนรอนก็ออกหาซื้อ มาเลี้ยงมาขยายพันธุ์ มาดูต้นไม้ของเราที่แต่งเนี่ย คือ วัวกับบอนไซไม่ได้เกี่ยวกันแต่อยากนำเสนออย่างที่บอกอันนี้มารีวิว <laughs> ช่วงขายของ หาแสงไม่ได้เลย
ส่วนมาก
นี่เพรมน่า
ทางหนู ใบเล็กๆเขาเอามาเสียบเอา
เพรมน่า ทำไมอวดแต่เพรมน่าไม่อวดอย่างอื่นช่วงนี้มันมีแต่เพรมน่าพี่น้องเรื่องของเรื่องไม่มีอะไรหรอก <laughs> คือช่วงนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเก๋ย
ก่อนว่าแต่งไม้ที่สวนอยู่เลยไม่ได้ออก
นี่ ยังแต่งไม้อยู่บ้านยังไปไหนไม่ได้ ก็มีแต่เพรมน่าเนาะส่วนช่วงนี้คืออย่างอื่นมีแต่ว่ามันไม่เป็นทรง ก็จะทำเงียบไปก่อน นี่ อันนี้ก็ไม้รักร้อยทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยสนใจก็ทักหาแม่ค้าว่ามันก็แสงเนาะ
ไปปลูกเลย
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปต้องอ้อนเมีย หาฉากหาไฟ <laughs> ถ้าคิดจะทำขายเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะว่าหลายท่านก็บอกบางทีมันวูบวาบเนาะแสงเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็นั่งอยู่ที่เดิมนะอาจจะเป็นเพราะว่า แสงแดดอ่ะมัน เดี๋ยวเมฆบังเดี๋ยวอะไรบังหรือว่า คนเดินผ่านกล้องอะไรผมก็ไม่แน่ใจผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ เป็นพวกลักร้อยครับส่วนจะกี่ร้อยก็ทักหาเมียเด้อ
ก็เพียง
เฟซบุ๊กก็ Korat Bonsai Farm KBF ถ้าเป็นไลน์ก็ วิไทยสงฆ์ภาษาอังกฤษนะครับ วิไทยสงฆ์ ชึบโทษเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณคืบหนึ่ง
นี่
ใช่ค่ะรากเยอะแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผมได้โอกาส คลิปนี้แหละ ให้เมียดู บอกโอ้ยมันไม่มีฉากมันไม่มีสตูดิโอไม่มีไฟ
รากแบบ
<laughs> เหลี่ยมจัดเนาะ <laughs> จะได้เห็นไหมเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างจริงๆคนหน้าตาดีนะเนี่ยแต่แสงมันไม่ให้ <laughs> เป็นเพมหน้าอันนี้ไม้โต๊ะข้างนะพี่น้องนั่นนี่
ต้นใหญ่แปลงขุดออกมา
ก็ลักร้อยครับแต่ว่าจะกี่ร้อยก็ อยู่ที่ขนาดไม้ฟอร์มไม้แล้วก็ค่าจัดส่ง นี่ผมมาตัดแต่ง เหลืออีกประมาณ20กระถาง อันนี้ผมแบบเมื่อกี้นี่ ไปหาซื้ออะไรมา บำรุงร่างกายสักหน่อย ซื้อกาแฟกินเบอร์ดี้นะ กินกาแฟเพราะว่าเป็นคน กินกาแฟชงไม่ได้
มะขามเพาะเมล็ด
เสียงแม่ค้าก็ขายของอยู่
เพาะเมล็ด
นี่เพมหน้าต้นนี้ ต้นคลิป
โอ้มะขามนี่ยังไม่ได้
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบกิ่งรกๆเยอะๆไปคัดกิ่งเองผมก็จะตัดไว้ประมาณนี้แหละ แต่จริงผมก็อยากได้ตัดประมาณนี้หลายๆต้นเลย แต่คราวนี้
ขาม
มันหาไม่มี
หลาย
<laughs> มันจะมีแต่อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเหลือแต่อย่างนี้ไงพี่น้องเนี่ย
แต่ว่ามันต้น
อ่ะคลิปนี้ไปทำนี้เด้อพี่น้องเด้อมารีวิวไม้ประมาณสัก10 ต้น คือช่วงนี้จะเป็นเพมหน้ารกๆไปก่อน เนี่ย เพราะว่า จน แต่งไม้เป็นอยู่คนเดียวแต่ไปเกี่ยงเมียไม่ได้ดอกเพราะเมียก็ฝ่ายขายเนาะเขาก็คุยลูกค้าอย่างที่ได้ยินเนี่ยอาจจะมีเสียงแทรกนะกำลังมีคนโทรมาถามนี่ก็นางก็แพ็คไม้เพิ่งเซตไป
ขนาด
ที่ผมทำคลิปแล้วตัดทิ้งไปส่วนหนึ่งเนี่ยคือเสียงนางเขาเรียกรูดอะไรอะเทปกาวมันแกลกแกลกนะผมต้องตัดทิ้ง ก็เลยอาจจะไม่ต่อเนื่องเลยพี่น้องเลยคลิปนี้แต่ก็พยายามแบบถ่ายอะไรทำอะไรวันไหนก็พยายามจะถ่ายเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็
ใบเล็ก
ผมหวังว่าวันหนึ่งจะเป็นอนาคตวันหนึ่ง
ใหญ่ไม่มีใบ
จะมีประโยชน์ต่อ คนรุ่นต่อไปคนลูกหลานผมที่กำลังมาศึกษา
มีใบใหญ่กับใบกลาง
ไม่ใช่หมายถึงว่า ผมจะเลิกเล่นนะ ผมจะเล่นไปจน นู่นแหละจนกว่าจะไม่มีใครซื้อผมนั่นแหละ
ไม่
<laughs> ถึงไม่มีใครซื้อผมก็จะ ถึงวันที่ลูกเรียนจบอะไรจบผมก็จะเลี้ยงผมไปอย่างนี้แหละบอนไซเนี่ย มันอยู่ในสายเลือดแล้วแหละคือมันความชอบเลยที่จริงนะถ้าไม่ติดว่าลูก เรียนลูก ยังต้องใช้เงินอะไรนะส่งลูกเรียนส่งงวดรถอะไรงี้นะพี่น้อง คงไม่ค่อยได้ขายขนาดนี้หรอกป่านนี้เนาะคงมีบอนไซแบบ เยอะมากเลยเพราะผมนั่นนะทั้งสายสร้างสายเพาะสายคุด ผมก็จะมีไม้แบบหลากหลายแต่ด้วยเงื่อนไขชีวิตเนาะต้นทุนของเราไม่เท่ากัน ขาย <laughs> นั่นนะต้นรักยังไงบางต้นเลี้ยงมา 7-8 ปีเนี่ยนะเมื่อถึงเวลาจำเป็นมันก็ต้องขายนะพี่น้อง เคยขายตะโกแบบ ซ่อนแบบเพื่อนสนิทขอยังไงก็ไม่ให้แต่ยามไม่มีขึ้นมาจริงๆเนี่ยบางทีก็ต้องขายเนี่ย ก็ เล่าให้ฟัง อาจจะดูแบบเคร่งเครียดหน่อยนะโอ้วันนี้แสงไม่ได้เลยอ่ะมันวุบวับวุบวับเนาะ คลิปนี้ไปทำนี้แล้วพี่น้อง ทำงานต่อก่อนนะช่วงพักมาขอโมขอคุยกันเหมือนเดิม ก็ฝากช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับสวน Korat Bonsai Farm KBF ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ